สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยใหญ่ไฟกระพริบ สามราศีนี้รับทรัพย์สุดโต่ง คลิปนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นสามราศีที่มาแรงในเรื่องของดวงโชคลาภที่โดดเด่นในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรียกได้ว่า top form ในปลายปีเลยนะคะ ดวงโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภและก็เงินทอง มีโอกาสได้รับทรัพย์ฉลองปีใหม่กันเลยทีเดียว มาร่วมเช็คกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นสามราศีไหนบ้าง ที่มีเกณฑ์อิ่มเอิบในเรื่องการเงินค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ ดวงดีมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ เหตุเพราะว่าดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษ ย้ายเข้าเรือนการเงิน ได้ตำแหน่งราชาโชค ส่งผลดี ทำให้ชาวราศีเมษมีโอกาสได้เงินได้ทอง เป็นของขวัญส่งท้ายปี ไม่ว่าจะเป็นเงินจากการทำงาน หรือว่าการลงทุน ก็มีสิทธิ์ได้แบบเกินความคาดหมาย ในช่วงปลายปีนี้ด้วยค่ะ ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษงดทานเนื้อสัตว์บางมื้อ หรือว่าทำบุญช่วยเหลือสัตว์ป่วยสัตว์จรจัด อานิสงส์จะส่งผลทำให้ได้โชคได้ลาภอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะคะ มาถึงราศีที่สองค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ ชาวราศีธนูเป็นราศีที่โดดเด่นมากในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ ช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าจะต้องเหนื่อย แต่ต่อจากนี้ไปจะดีขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ชาวราศีธนูจะได้อานิสงส์ผลจากการโยกย้ายราศีของดาวศุกร์ที่เข้าทับดวงชะตา ได้ตำแหน่งสำคัญอย่างมหาจักร ส่งผลทำให้ชาวราศีธนู มีโอกาสได้เงินได้ทอง รวมถึงได้โชคได้ลาภ ส่งท้ายปีกันด้วยนะคะ แนะนำให้ทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตา เพื่อความเฮงความปัง ให้ทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ คนด้อยโอกาส คนพิการ รับรองว่าความเฮงมาเยือนแน่นอนนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ชาวราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดี โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ถ้าจะถามเรื่องดวงการเงินในปีหน้า บอกเลยว่าดี และมีลาภก้อนใหญ่รออยู่ค่ะ แต่ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี ดวงก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภเหมือนกัน แต่จะเป็นลาภก้อนเล็กๆ พอหอมปากหอมคอค่ะ ส่วนลาภก้อนใหญ่เอาไว้ลุ้นตอนปีหน้ากันนะคะ หากอยากให้ดวงชะตาดี มีโชคมีลาภเข้ามา ให้หาโอกาสไปไหว้พระปางสมาธิ และถ้านำพวงมาลัยดอกดาวเรืองไปถวายด้วย จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสามราศีรวยใหญ่ไฟกระพริบนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ